อะไรคือการมองที่ผิดพลาดพวกเราก็เคยมาแล้วนะครับคุณเข้าไปใกล้ผู้หญิงคนหนึ่งที่มองไกลๆราวกับไฮดี้คลุมพอเธอหันมากลับกลายเป็นคลาวเดียชิฟเฟอร์การมองที่ผิดพลาดเช่นนี้เพราะว่ามันมีสิ่งที่คล้ายคลึงกันอยู่ครับจากตรงนี้เป็นการมองจากทางด้านข้างจึงดูเหมือนรูปไม้อัดที่มาวางต่อกันเป็นมุมนะครับมันมองดูเหมือนฝ้าเพดานในชั้นเรียนแล้วก็ถ้าก้าวเข้าไปข้างหน้าภาพจะเห็นว่าบางทีเป็น รูปกลมๆที่สวยงามเหมือนลูกบอลที่ใช้ฝึกกีฬาเพียงแต่ว่าเป็นสีฟ้าหรือว่าอาจจะมองเห็นเป็นรูปลูกเต๋าหลายๆลูกเพียงแต่ไม่มีแต้มคะแนนอยู่เท่านั้นเองหรือว่าอาจจะดูว่าเป็นชั้นบันไดก็ได้นะครับเหมือนกับบันไดวนที่ไม่มีราวจับคุณปล่อยให้แขกของเราจินตนาการได้เต็มที่เลยครับคุณเอริชมันครับ
ฉันไม่ทำอย่างนั้นดีกว่าเพราะคุณโรนนี่ใครจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่เราต้องการรู้ก็คือเราเห็นอะไรถ้ายืนอยู่ตรงหน้ารูปนี้ข้อที่หนึ่ง เห็นรูปกลมๆข้อสองเห็นเป็นรูปสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมหรือข้อที่สามเห็นเป็นขั้นบันไดคุณยาเก้น
ผมเห็นเป็น
คุณจะใส่แว่นก็ได้นะ
ผมไม่ได้ยืนอยู่ตรงหน้าของรูปนี่นะแล้วผมจะมองเห็นอะไรได้ล่ะคุณ เออผมคิดว่า
คุณไม่ต้องยืนตรงหน้ารูปก็ได้ค่ะเราจะแสดงให้คุณดูตอนนี้คุณจะมองเห็นจากด้านข้างเหมือนที่ฉันเห็นอยู่นี่ไงคะ
ผมจะลองสรุปนะครับ ผมต้องมองรูปนี้ทางข้างแล้วก็ต้องตอบคำถามคุณว่าผมมองเห็นเป็นรูปอะไรนะครับถ้าผมไปยืนอยู่หน้ารูปนั้นนะครับ
ค่ะ ถูกต้อง ค่ะ
เออมันมีเหตุผลไหมครับเนี่ย
ด้วยพลังของความคิดเนี่ยคุณคงตอบคำถามข้อนี้ได้นะคะ ให้เวลาคิดค่ะ
ครับ
ตกใจเลย
พลังความคิดของผมเนี่ยมันเกิดขึ้นอย่างสบายๆอยู่แล้วนะครับวันนี้นะครับ และผมก็คิดว่ามันเป็นรูปกลมๆครับ
ไม่ต้องให้เหตุผลยาวๆก็ได้ค่ะพูดออกมาเลยมันเป็นรูปอะไร
ครับมันคือลูกกลมครับผมชอบดูลูกกลมๆครับ
ค่ะ นี่คุณพูดจริงๆหรือว่าคุณพูดเล่นอยู่นะคะ
ได้ฟังนะครับผมมีโอกาสประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะถูกนะครับในข้อนี้นะครับ
ค่ะ สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์
เออคือ
แต่เราไม่ต้องพูดเรื่องนั้นกันตอนนี้ก็ได้
อ๋อดีครับคือผมเห็นเป็นรูปลูกกลมไปเรียบร้อยแล้วล่ะครับ
เหรอคะ
ที่ผมจ้องนานขึ้นเท่าไหร่
อือหือ คุณเลือกข้อหนึ่งรูปกลมนะ งั้นฉันจัดการคำตอบข้อนี้ไว้ให้คุณตกลงไหมคะ
อ๋อได้เลยครับ
ค่ะตอนนี้เอาจริงแล้วนะ
ครับ
โอเค เราเลือกคำตอบนั้นแล้วดอคัสรูปกลมหรือรูปบันไดคะ
รูปลูกกลมเหรอคะ
ค่ะ
เออฉันก็ไม่รู้อะมองดูแล้วมันไม่น่าจะเป็นลูกกลมๆได้เลยนะ แต่ถ้ามองตรงหน้าเลย เออถ้ามันหมุนไปรอบๆล่ะ จะเห็นเป็นอีกแบบหนึ่งอย่างนั้นเหรอคะ โอเคฉันคงจะบอกว่าจากที่มองเห็นตรงนี้เนี่ย มันเหมือนกับเป็นรูปสี่เหลี่ยมลูกเต๋าเลย บันไดเหรอ บันได บันไดเนี่ยคงไม่ใช่แน่ๆค่ะฉันคงจะบอกว่าเป็นรูปลูกเต๋าถูกแล้วล่ะมันเป็นรูปตารางสี่เหลี่ยมๆที่เห็นสวยงามเอ่อค่ะลูกเต๋าฉันเลือกลูกเต๋า
ค่ะเหรอคะ ค่ะเราจะเลือกข้อลูกเต๋าไว้ให้คุณนะโอเคสรุปได้แล้วและคุณบอนนี่จะช่วยแสดงให้เราดูจากมุมมองที่แตกต่างออกไปพวกเราตื่นเต้นแล้วค่ะ
ผมพอจะเข้าใจนะครับเอาละเราจะลองหมุนดูนะครับอย่างช้าๆแล้วก็มี เสียงประกอบทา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 น ไม่มีลูกกลมๆเลยฮะไม่มีบันไดไม่ครับนั่นเป็นรูปลูกเต๋าครับแล้วก็ไม่ใช่แค่ลูกเต๋าลูกเดียวด้วยไม่ใช่สองด้วยนะครับแล้วก็ไม่ใช่แค่สามมันเป็นถึงสี่ลูกด้วยกันเลยทีเดียวเป็นการฉลองสำหรับความคิดเป็นอาหารตาที่วิเศษมากคำตอบข้อหนึ่งและข้อสามจึงผิดนะครับที่ถูกต้องคือคำตอบข้อสองเป็นรูปลูกเต๋าสี่ลูก เรื่องอย่างนี้เกิดกับเราได้อย่างไรครับ เอาล่ะครับเรามาลองดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับจริงๆแล้วเราเห็นแต่ด้านหลังเท่านั้นโดยเราได้จัดแสงไฟที่ด้านหลังแสงและเงาที่ตกลงมาทำให้ขอบของไม้มองดูเหมือนด้านนอกของลูกเต๋าครับสมองของเราถูกทำให้ไขว้เขวไปอย่างรวดเร็วแล้วก็เลยตัดสินใจตามประสบการณ์ของมันว่านั่นก็คือรูปลูกเต๋าถ้าคนยืนมองอยู่ทางด้านข้าง ลองหมุนอีกครั้งหนึ่งสิอ่าถูกแล้วแสงจะตกลงมาอีกอย่างหนึ่งและคนก็จะมองเห็นด้านหลังของลูกเต๋าอีกสมองก็จะอนุมานว่า นั่นไม่ใช่รูปลูกเต๋า ผมจะแสดงให้ดูอีกครั้งหมุนอีกครั้งหนึ่งนี่ไงมันจะได้ผลเมื่อได้มุมขนาด สี่สิบห้า องศาพวกเราเรียกเหตุการณ์แบบนี้ว่าการพลิกกลับและที่น่าสนใจก็คือการพลิกกลับนี้จะไม่เกิดผลสำหรับคนที่ไม่เคยเห็นลูกเต๋ามาก่อนนะคุณเอริชมัน
น่าประทับใจสุดๆเลยจริงไหมคะ
ครับผมเองก็ยังรู้สึกว่าผมคิดได้เกือบถูกเหมือนกันนะเนี่ย
ค่ะ